สกัดเอาให้หมอดูให้แล้ว ให้หมอดูช่วย
อา to the
ลดบวมนะคะ
เดี๋ยวยังแหลมเขา
บอลลูนคือตัวที่ช่วยลดโซเดียมค่ะพี่ พี่กินจนเหลือ2 เม็ดแล้วตอนนี้เออลด
ขนาดกู
เปิดโอเลยค่ะ21ไหมล่ะ21เราทำไหมแต่ว่าหนูต้องดูช่องหนูก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมีการเตือนมาแบบนี้หรือโดนแบนช่องไปเงี้ยถ้ากลับมาไลฟ์อีกรอบนึงมันจะปิดกั้น ไปสักพักแล้วถึงจะกลับมาใหม่ อยากสั่งค่ะยังไม่มีครับผมตอนนี้
มึงเบิ่ง เม็ดบอลลูนอ่ะขนาดกูกินเม็ดเดียวกูยังลงต้องโลนะ
แป้งกินไปเม็ดเดียวลงไปโลอ่ะ
โอ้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 เฮีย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 
ทุกคน มันแบบไม่ใช่เราอ่ะกินเค็มกินโซเดียมพอเรากินเค็มกินโซเดียมเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่า เราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะบวม เราไม่รู้เลยว่าเราบวมเราคิดแต่ว่าเราอ้วนแต่จริงๆบางทีเราอาจจะไม่ได้อ้วนเราแค่บวม
คาวแน่เลยอะต้องเปลี่ยนเสื้อนะลูก
รอแม่ไลฟ์นานมากรอสั่ง แต่ตอนนี้มีไฟเบอร์นะมีใครจะเอาไฟเบอร์มาหนูจะเปิดตะกร้าให้ ตอนนี้มีแค่ไฟเบอร์ครับ
ว้ายแน่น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 
เดี๋ยว4 โมงเย็นเขาก็จะมาฆ่าเชื้อ
ต้องฆ่าเชื้อแล้ว ไม่ได้จะติดกันหมด
มึงเฮ็ดหนา เบิ่งเฮ็ดหนาเฮ็ดหนายังลูก
Round and
ลูกทำหน้าอะไรของลูกนะแป้งมึง
ไปเบิ่งตาเป็นสองชั้นแล้ว
ไฟเบอร์สั่งแล้วค่ะเพิ่งได้รับวันนี้เลยได้เลยค่ะไม้เรียวอีกประมาณวันอังคารน่าจะได้เปิดตะกร้าค่ะพี่ๆบวมกินเค็มมากๆหน้าเหมือนรู้สึกชาๆนั่นคืออาการกำลังบวมใช่
ก็อยาก
ตัวช่วยลดมาวันไหนคะไม้เรียวจะช่วยบล็อก burn เผาผลาญลดการดูดซึมของแป้งกับน้ำตาล เม็ดบอลลูนจะช่วยลดบวมลดโซเดียมนะคะแล้วก็ขับน้ำที่ส่วนเกินในร่างกายออก สองตัวนี้วัน21ไม้เรียวมาไม่ใช่ไม้เรียวมา10ประมาณ18 19เม็ดบอลลูนมา20มาพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดเซตให้นะคะ เดี๋ยวจะจัดเซตให้ขอให้ปลอดภัยน้องไม่ติดค่ะหนูว่าคาโลไม่ติดพี่ๆเพราะว่าคาโลอ่ะได้วัคซีนแบบรวมซึ่งแบบเป็นภูมิแบบเยอะมากๆเนี่ยเดี๋ยววันที่16มีไปฉีดอีกนะเนี่ย
ฉีดอีก
คือคาโลได้วัคซีนแน่นมากก็เลยคิดว่าไม่น่าจะติด แล้วก็เพิ่งออกโรงพยาบาลมา เพิ่งออกโรงพยาบาลมาให้น้ำเกลือให้อะไรคือ
เสียเคราะห์ไปแล้วเนาะลูกเนาะ
ใช่เหมือนแบบมีภูมิอ่ะ สั่งมาแล้วค่ะทานอร่อยขอบคุณค่ะ ได้ไหมเรียวมาแล้วทานเวลาไหนคะทานก่อนอาหารมื้อแรกค่ะ 10-15 นาทีหรือว่า ทานตอนท้องว่างได้ถ้าลืมนะคะ
ทำไมอันนี้สีบน นั่น นั่น
ลาลาฟ้า
ว้าย
สัตว์เต็มเลยเด็ก สั่งมาแล้วค่ะทานอร่อยขอบคุณค่ะได้มาเรียวมาแล้วโอเคพี่ๆไฟเบอร์คือกินดีมาก หนูไลฟ์แป๊บนึงอ่ะแต่ว่าไลฟ์นี้หนูอาจจะยังไม่ได้ขายเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ขาย
อุ๊ยช้าง
หนูอาบน้ำเสร็จก่อนอันนี้หนูมาไลฟ์เล่นเฉยๆแต่มีใครจะเอาบอกได้นะ
ช้าง น่ะ
คุณพ่อย่อส่วนเหมือนมาก
แง่แง่เห็นไหมหนูดีร้องไห้แล้ว
เหมือนไหมครับผม
เฮียเฮียโย
อ้ามครับ อ้ามครับ ถ้าไม่กินข้าวก็จะไม่ได้ดูนะครับผม ถ้ากินข้าวก็เปิดให้ดูครับ
ซีมืดเลย ว้ายยีราฟ ว้าวกลัวไหมลูกโอ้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 อะไร
ฟันไม่แหลกหรอ ตอนเคี้ยว
อืม แต่จริงๆคาโลแบบ ถ้าเป็นข้าวต้มเป็นเม็ดอันนี้กินได้แล้ว
กินข้าวต้มไหม
ต้องหัดแบบเคี้ยว
แต่ว่าไม่ให้ใส่รสชาติใช่ไหม
ใช่เขาไม่ให้ปรุง
แล้วปรุงได้ตอนกี่อายุเท่าไหร่วะ
มันจะมีผงสำหรับเด็กอะ ผง
ผมน้องยาวเมื่อไหร่ไปตัดอีกคะ
รอป๊าป๊าหายก่อนครับ
รอป๊าป๊าหายก่อนครับ
ตอนแรกว่าสิพาไปตัดนี่แหละแต่รอติดโควิดก่อน
รสชาติอร่อยมากค่ะออกดีมากขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลมันคาว เอายัง
ลูกจะไปไหน มันไม่มีอะไรครับ
อ่ะป้าเปลี่ยนให้
คุณพ่อตัวจิ๋ว อาปากครับไม่กินปิดครับไม่กินปิดครับ
ขนาดรถไฮเดนี่เขา
ไม่กินปิดครับ
เดือสองคำลูก
อิ่มได้ไหม
พอแล้วเนาะ
โอเคครับ
เพราะว่ากินนมไปแล้วสี่เดือน
ใช่ครับ
อยากนอนแบบคุณตา <laughs> กินข้าวอิ่มก็คือหลับแน่ๆบ่ายโมง ว้าว
Open and shut.
นั่น สีดำเหรอ สีดำเหรอ
เอาตอนไหนเดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะ เริ่มง่วงแล้ว
นอนมือละสองเทีย
เดี๋ยวหนูก็จะไป อาบน้ำแต่งหน้าสักหน่อย อยากเจอจัง หน้าเหมือนพี่ย่าเลยเหมือนเหรอ เด็กชายเหมือนแม่ยัง ย่าคือชิลมากใช่พี่นิ่มชิลจริง ไอ้แป้งจนถามว่าไม่ไอ้มึงพอเจ็บติ
มันเห็นกับเขากินเอง
ใช่ทำกับข้าวกินเอง เจ็บแค่ตอนนอนเนาะนอนแล้วลุกขึ้นน่ะตอนลุกอะเจ็บแต่ถ้านั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่เจ็บแล้วก็ถ้าเดินอะไรเงี้ยก็ไม่เจ็บ
เย้หมดแล้วแม่คาโลเก่งไหม
เก่ง เอออะไรก็ทำชีไม่ได้ มันไม่เจ็บอ่ะมันก็ แต่ว่ามันตึงนะมันปวดนะแต่มัน ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นอ่ะ
เย้เก่งมากไปเล
เย
ย
้
ไอแพ้ปากเลยสิ เอาน้ำอีกไหมลูกอ่ะเดี๋ยวมาเช็ดปากก่อน
อ่ะ
อ่ะ
ลูกกลับ
บ่ทันขี่เดี๋ยวมื้อเช้า
รักไหม รักกันหรือเปล่า
ไหนรักกันรักกันยังไง
รักกันหรือเปล่าครับ
เขาโลปลาแท้เลยอันเนี้ย
เย้ปรบมือ แต่ตอนนี้หนูบวมมากพี่ หนูงงมากออกหนูไม่ค่อยกินข้าวนะออกจากโรงพยาบาลมาน้ำหนักขึ้น2 โลบวมน้ำเกลือไป2 กระปุกมั้งแล้วก็มือก็บวมตรงเนี้ยก็คือบวมแบบเยอะมาก
ปลา เออ
เขาก็ไม่ได้กินเด้แต่ว่าแบบมันบวมอ่ะ300ค่ะ300 300ใบเทา
เย้ ตึง ตึงตึงตึงแตกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแตกแตกตึง
เออไปจัดการมันใช่ใช่แต่พี่หน่อยบอกอยู่พี่มินนี่ว่ามันบวมน้ำเกลือประมาณ2-3 วันมันถึงจะนันนี้แล้วก็บวกกับตรงนี้บวมด้วย เราจะต้องเสียกว่าเดิม เผลอๆตอนมาลงเนี่ยมันจะไป44แล้วเนี่ยตอนเนี้ย น่าจะ44แล้วเพราะว่าหนูแบบกินน้อยมาก เพราะว่าวันก่อนไปโรงพยาบาลก็กินทีเดียวตอนเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็ข้ามอีกวันหนึ่งก็ยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวต้มก็กินแต่ปลาไปประมาณ2-3 ชิ้นกินได้แค่นั้นแล้วก็มากิน ไก่ปิ้งกับบาโล่แค่ไม่กี่คำเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะอ้วนเพราะว่ากิน น้อยมากน้อยแบบน้อยมากนั่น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 
มึงเห็น
นั่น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 
แล้วก็สิห้อง
เบิ่งเอาเด้อลูกไผ่อ่ะ
ให้เฮาเอาขึ้นได้บ้านี่
นั่น
ถ้าเบิ่ง
อุ้ย40ไม่ไหวน่าจะเดินไม่ได้ <laughs> สัก43แล้วกัน
เป็นโครงกระดูกเลยยางได้
43ว่าน้ำเกลือเดี๋ยวก็หายใช่ค่ะเพราะว่าน่าจะน้ำเกลือเลยแหละเพราะว่าไม่ได้กินอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะขึ้นจากการกิน แต่แบบถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็ส่องกระจกเฮียบวมอะไรวะเนี่ย กูงงเลยอ่ะแล้วโลบอกว่า อ่ะอหย่างวะ รถมาตั้งหลายเดือนมาขึ้นวันเดียว ออกจากห้องมาขึ้นเลย
โอ้ยข้าวป่าน้ำคาโลว่ะ
ดื้อแล้วดื้อแล้วเอาไปโพด ไฟเบอร์พี่กินดีมาก กินแล้วถ่ายง่ายไม่ปวดท้องเลยขอบคุณมากเลยค่ะ ไฟเบอร์กินดีจริงพี่ ไฟเบอร์หนูอะคือออกดีออกหมดออกเกลี้ยงแล้วก็รสชาติดี อู
ฮัลโหล้ดูนี่ ฮัลโหลดูนี่ เราค่ะถ้าเบิ่งคนสิอยากนอนได้บ้าง อ๋อไปขี่รถไปดูด็อกด็อกดีกว่า ถ้าเบิ่งจะไปขี่อยู่น้ำหมาอีกบ่เมื่อเนี่ย ขี่น้ำหมาทุกคำ เดี๋ยวไปดูด็อกด็อกดีกว่า พี่ๆไปดูด็อกด็อกกับคาโลหรือเปล่า เราจะไปดูด็อกด็อกแล้วนะ
โอ้
โอ้ยป้าสีอุ้มบ่ไหวเลย
ดีจริงอร่อยด้วยทานเมลอนอยู่อร่อยขอบคุณค่ะ ใหญ่คืนคือเป็นผู้แบบนั้นค่ะรู้ <laughs> ผู้แบบใดครับ
ไปเลย
เป็นผู้แบบใดครับใช้เบิ้งนะคะ เบิ้งหนานะครับ
บ๊ายบา ย
เบิ้งหนานะครับ เป็นผู้จังซี่ป่ะครับ โอ้โหเป็นผู้จังซี่บ่โอ้ยเนาะหันหน้ามาเบิ้งกระดู โอ้เป็นผู้จังซี่บ่เป็นผู้จังซี่บ่ โอ้
ไปเอาไป
ไม้เรียวมาวันพุธนี้ค่ะอังคารนี้เดี๋ยวเปิดตะกร้าเลย
จับนะบึนบึ น บึน
อังคารเดี๋ยวเปิดตะกร้าเลยนะคะ แล้วก็เรามาขายไม้เรียวกันแบบยาวๆ
มาแล้วค่ะคาโลมา